สวัสดีค่ะ พบเจอกับมิสโมอีกแล้วนะคะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อบรรยากาศอันอึมครึมเนาะค่ะเนาะ สบายดีกันบ่ค่ะ กินข้าวกันหรือยังจ้า มากินข้าวกับมิสโมเด้อ มื้อนี้มิสโมมียำหมูยอจ้า ยำหมูยอวุ้นเส้น มาเด้อจ้า มากินกับมิสโม เห็นบ่จ้า หมูยอ มิสโมซื้อหมูยอมาจากเพื่อนคนไทยจ้า เพื่อนร่วมงานคนไทย เพิ่นเฮ็ดขายเนาะจ้าเนาะ มิสโมซื้อมาห้าแท่งค่ะ โอเคค่ะ กินกับมิสโม แซ่บๆ ค่ะ ให้เบิ่งหมูยอจ้ะ หมูยอกับวุ้นเส้นจ้ะ แล้วก็ก้านเซลเลอรี่จ้ะ มาค่ะ กินข้าวกับมิสโม ในชั่วโมงเร่งด่วนอีกแล้วจ้ะ ก่อนไปทำงานจ้ะ ราดน้ำยำก่อนจ้ะ มิสโมปรุงเครื่องมาแล้วเรียบร้อยจ้ะ น้ำยำนี่ โอเค ราดแล้ว มาจ้า กินข้าวกับมิสโม กินยำหมูยอจ้า หมูยอวุ้นเส้นจ้า วุ้นเส้น มิสโมลวกแล้วล่ะจ้า โอเค ชีวิตคนใช้แรงงานจ้า เป็นจั่งซี้ล่ะจ้า ชีวิตประจำวันเป็นแบบวงจรชีวิตเลยจ้า ตื่นขึ้น กินข้าว ทำงานจ้า มาค่ะ มาเบิ่งจ้าว่าเป็นตาแซ่บบ่จ้า ยำหมูยอบ้านๆ ของมิสโมค่ะ อยู่ผู้เดียวค่ะ เฮ็ดกินง่ายๆ บ่ยุ่งยากจ้า ลวกวุ้นเส้น สับหมูยอใส่ แล้วก็ตำเครื่องใส่จ้า แค่นี้จ้า บ่ได้หุงข้าวจ้า อาทิตย์หนึ่งกินข้าวนับมื้อได้จ้า โอเคค่ะ เริ่มกินแล้วนะคะ มาเด้อ กินข้าวกับมิสโม แซ่บค่ะ หมูยอเพิ่นเฮ็ดแซ่บๆ จ้ะ เพิ่นมีฝีมือเนาะค่ะเนาะ กินยำหมูยอจ้ะ ก่อนไปทำงาน กินอาหารฟาสต์ฟู้ด มิสโมก็อยากกินแบบว่า โทรสั่งพนักงานส่งอาหารแล้วก็มา knock door เนาะค่ะ มาเคาะประตูแล้วก็ส่งอาหารไทยคือจั่งอยู่เมืองไทยจั่งซี้เนาะค่ะ สะดวกสบาย แต่ว่าอยู่นี่บ่มีนะคะนะ คันอยากกินก็มีแต่เบอร์เกอร์กับพิซซ่าจ้ะ คันมาส่งจั่งซั้น อยู่นี่บ่มีเซเว่นเปิด 24 ชั่วโมงเนาะค่ะ ร้านค้าร้านขาย 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็เริ่มปิดแล้วจ้ะ วันอาทิตย์ก็หาซื้อยากนะคะ จั่งเฮาวันอาทิตย์จั่งซี้ อยู่นี่จั่งสังสรรค์ เหล้าหมดจั่งซี้ หาซื้อยากยากค่ะ ต้องกักตุนไปเลยจ้ะ บ้านเฮาสะดวกสบายที่สุดแล้วจ้ะ บริการตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ อยู่นี่มิสโมก็ถามสามีอยู่เด้อค่ะว่า เป็นหยังเขาเจ้าคือบ่เปิดขายของจนฮอดเที่ยงคืนจั่งซี้ จนฮอดตี 1 ตี 2 สามีมิสโมว่า คันเป็นจั่งซั้นมัน ชั่วโมงงานมันยาวจ้ะ ในการจ่ายค่าแรง แล้วก็จ่ายภาษี แล้วก็ถ้าเกิดเปิดดึกๆดื่นๆจั่งซี้ เสี่ยงต่อการโดนปล้นนำจ้ะ เพราะว่าเด็กน้อยฝรั่งนี่เล่นปืนกันเก่งเนาะค่ะเนาะ มีปืนนะคะ แล้วปืนน่ะ ถูกกฎหมายซ้ำนะคะ แล้วก็พวกขี้ยาก็หลายค่ะ ยิ่งอยู่นี่ เด็กน้อยวัยรุ่นที่แบบแก่นๆเนาะค่ะ ที่แบบเหี่ยวๆอะ บ่ย้านตำรวจนะคะ ท้าทายตำรวจนะ เพราะว่าหนึ่ง ถ้าเกิดอายุเขาบ่เกิน 18 ปีจั่งซี้ ตำรวจก็บ่เฮ็ดหยังเขาบ่ได้ว่าจ้ะ มีแต่ตักเตือนจั่งซี้ ก็เลยเป็นที่มา อยู่นี่บ่มีร้านค้าเปิดบริการ 24 ชั่วโมงค่ะ วุ้นเส้นค่ะ กินก่อนไปทำงาน ชีวิตมาดาม เดี๋ยวก็ได้สบายแล้วค่ะ มิสโมก็สิอดทนเฮ็ดงานจัก 20 ปีจ้ะ <laughs> สิเฮ็ดทนหรือบ่ทนจ้ะ 20 ปีเนี่ย อยู่ฝรั่งเศส แต่ว่าก็ดีนะคะ ถ้าเกิดมิสโมเฮ็ดงานสะสมตั้งแต่มิสโมอายุเท่านี้ บั้นปลายชีวิตของมิสโมก็ได้กินเงินค่ะ กินเงินที่มิสโมสะสมไปเนี่ยจ้ะ เห็นบ่ ฝรั่งมีเงินไปกินอยู่บ้านเฮาไปเที่ยว บ่ต้องเฮ็ดงานก็มีเงินเข้าธนาคารทุกเดือน อนาคตของมิสโมก็เป็นจั่งซั้นจ้ะ อย่างน้อยๆ บั้นปลายชีวิตก็สิมีเงินอยู่ประมาณ เดือนละ 4-5 หมื่นนี่แหละจ้ะ สำหรับแรงงานค่าแรงขั้นต่ำของมิสโมเนาะค่ะเนาะ มิสโมรีไทร์งานหมดแล้วจ้ะ ก็จั่งได้ แต่สมมุติว่า ถ้าเกิดมิสโมออกงานในขณะนี้ อายุการทำงาน อันนี้ก็วัดขึ้นอยู่ที่อายุการทำงานเนาะค่ะเนาะ คือได้กินเงินคนว่างงาน 2 ปีจ้ะ ค่าแรงบ่มั่นใจว่าจักเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ แต่ถัวเฉลี่ยมันก็สิอยู่ประมาณ 65 เปอร์เซ็นต์นะจ๊ะเนาะ แต่ก็แล้วแต่งานนั้นๆ เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสิได้กินเงินคนว่างงานหรือบ่ก็ต้องไปคุยกับเจ้านายเก่าเฮาเนาะค่ะเนาะ ว่าเขาสิเซ็นเอกสารให้เฮาบ่ ถ้าเกิดเขาบ่เซ็นเฮาก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดเจ้านายเซ็นเอกสารให้ มิสโมก็เอาเอกสารไปดำเนินการกับกรมแรงงานจ้ะ กรมแรงงานก็จะให้เงินเฮามา แล้วก็ส่งให้เฮาไปเรียนฟรีจ้ะ แต่โดยส่วนรวมแล้วมิสโมว่าประเทศฝรั่งเศสเนี่ย สวัสดิการดีมากๆ เลยนะคะนะ ไปหาหมอเจ็บเป็นจั่งซี้ มีประกันทั้งสองอย่างเนาะค่ะเนาะ ก็คล้ายๆ กับมีบัตรทองกับประกันงานจ้ะ ใช้ควบคู่กันได้จ้ะ บ้านเฮานี่สิใช้ได้แค่บัตรเดียวเนาะค่ะเนาะ ประกันสังคมก็คือประกันสังคม บัตรทองก็คือบัตรทอง นี่ใช้ควบคู่กันบ่ได้นะคะ แต่อยู่นี่ใช้ควบคู่กันได้เนาะค่ะ แต่ถ้าเกิดเฮาป่วย ที่เฮาต้องจ่ายเองแพงๆ ก็คือลูกตาแล้วก็ฟันค่ะ ช่องปาก จ่ายแพงมากๆ เลยค่ะ บางกรณีเฮาก็ต้องสำรองจ่ายก่อนนะคะเนาะ กินไปคุยเพลินไปกับมิสโมนะคะ แต่ว่าอยู่ฝรั่งเศส สิ่งที่บ่ดีมากๆ เลย สิ่งที่บีบรัดกลุ่มผู้ใช้แรงงานของเฮาก็คือภาษีจ้ะ จ่ายแพงมาก ภาษีหลายตัวแฮงจ้ะ ในกรณีของมิสโมเนาะค่ะเนาะ เงินเดือนเต็มของมิสโม หักภาษีกับเจ้านายอีก แล้วก็มิสโมก็มาเสียภาษีรายได้ส่วนบุคคลอีกจ้ะ ภาษีรายได้ส่วนบุคคลเดี๋ยวนี้หักทุกเดือนนะคะ เมื่อก่อนหักปีละเทื่อนะคะเนาะ แล้วพอมิสโมเสียภาษีสองส่วนอยู่นั่นแล้ว ภาษีรายได้ส่วนบุคคล กับภาษีของบริษัทแล้ว กลับมาบ้าน มิสโมก็ต้องเสียภาษีที่อยู่อาศัยอีกค่ะ ภาษีที่อยู่อาศัยนี่บ่รวมเกี่ยวกับค่าเช่าบ้านหรือว่าค่าผ่อนบ้านเนาะค่ะ หักทุกส่วนค่ะ แต่ก็ดีคือกันจ้ะ เพิ่นหัก เพิ่นอยู่ได้ เฮาก็อยู่ได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสวัสดิการที่ดีมากๆ เลยก็คือ สวัสดิการเจ็บป่วยค่ะ อยู่นี่ดีมากๆ เลยค่ะ ป่วยหนัก ป่วยหนัก โทรเอิ้นรถพยาบาลจ้ะ คล้ายๆ กับรถฉุกเฉิน บ่เกิน 15 นาทีมาถึงค่ะ ตำรวจคือกันค่ะ บ่เกิน 10 นาทีมาถึง ถ้าเกิดเฮามีเรื่องมีราว 10 นาทีค่ะ อยู่นี่นะคะ สำหรับอยู่มิสโมใช้ชีวิตอยู่นี่นะคะ สมมุติว่าห้องมิสโมอยู่รวมกัน มิสโมเช่าอพาร์ตเมนต์นะคะ เฮาอยู่รวมกันเป็นสังคมใหญ่แม่นบ่ค่ะ หลายๆ ห้องรวมกัน ห้องใดเสียงดังเนี่ย เฮาสิบ่ไปเคาะประตูบอกเขานะคะ มันเป็นการเสียมารยาท ถ้าเกิดเขาเสียงดังจริงๆ อะ เฮาโทรหาตำรวจค่ะ โทรหาตำรวจ แจ้งตำรวจ แจ้งพิกัดว่าเฮาเป็นไผ แจ้งว่าห้องใดเสียงดัง ตำรวจก็สิมาภายใน 10 นาทีจ้ะ พอตำรวจมาปุ๊บ ตำรวจก็สิกดออดมาหาเฮา เฮาก็เปิดประตูให้ตำรวจ ตำรวจก็สิเข้ามาในตึก ตำรวจสิบ่มุ่งไปหาห้องนั้นเลยนะคะนะ ตำรวจก็สิยืนฟังอยู่ในตึกน่ะค่ะ ตำรวจยืนฟังก่อนว่าเฮานี่ร้องเรียนความเท็จหรือบ่ หรือว่าใส่ร้ายห้องข้างๆ หรือบ่นะคะ หรือว่าห้องข้างๆ ใส่ร้ายเฮาหรือบ่ค่ะ ตำรวจสิยืนฟังประมาณ 3 ถึง 5 นาทีค่ะว่าห้องนี้เสียงดังจริงบ่ ตำรวจสิมาประมาณห้านายค่ะ ถ้าเกิดมาระงับเหตุแบบนี้ รถคันหนึ่งสิมีห้าคนค่ะ ห้าที่นั่ง แล้วถ้าเกิดห้องนั้นเสียงดังจริง ตำรวจยืนฟัง ตำรวจก็สิไปเคาะ เคาะแล้วก็ถามความเป็นไปเป็นมา แล้วก็ไปส่องในห้อง ถ้าเกิดเขามีปาร์ตี้เสียงดังจริงๆ เขาก็จะให้เจ้าของห้องน่ะออกมาค่ะ ออกมาบอก ออกมาเคลียร์ แล้วตำรวจก็จะเอาบัตรประชาชนเขามาเขียน แล้วเขาก็ตักเตือนนิดหน่อย แล้วเขาก็บอกว่าให้หยุด พอหยุดเสร็จตำรวจก็กลับบ้านค่ะ บ่มีการฮ้องด่ากันนะคะนะ อยู่นี่สิมารยาทมากค่ะ ถึงแม้เจ้าสิเมา เจ้าก็บ่มีสิทธิ์ฮ้องด่าซึ่งกันและกันเนาะค่ะ แล้วหลังจากนั้นมา ห้องที่ตำรวจไปเคาะอะ สิได้รับใบเสร็จค่ะ เจ้าจะต้องไปจ่ายภายใน 60 มื้อค่ะ ก็แล้วแต่กรณี สำหรับมิสโมเคยอยู่ปารีสมาก่อน กรณีของมิสโม ที่ว่าย่าบอกให้ฟังเนาะค่ะ 60 ยูโรต่อครั้งเนาะค่ะ คือเจ้าต้องจ่าย แต่สมมุติว่ามิสโมโทรแจ้งว่าห้องข้างๆ เขาเสียงดังบ่ค่ะ ตำรวจมาในขณะนั้น ห้องข้างๆ บ่เสียงดัง มิสโมต้องเป็นคนจ่ายนะคะ 60 ยูโรนี่ คือว่าร้องเรียนเท็จค่ะ ก็ดีนะคะนะ สังคมมารยาทอยู่นี่ สอนกันดีมากๆ เลยค่ะ แต่ว่าในกรณีที่อนุโลมก็มีนะคะ เสียงดังคือกรณีของเด็กน้อยค่ะ เขาอนุโลมอยู่จ้ะ เรื่องนี้ มิสโมมักอยู่ประเทศนี้คือว่ามันเป็นกฎระเบียบนะคะเนาะ จั่งการจอดรถจอดลาเสีย คันจอดบ่ถูกที่เจ้าเสียนะคะนะ 90 ยูโร แล้วก็จั่งผ่าไฟแดงเสียก็เสียเงิน ขับเร็วเสียก็เสียเงินเนาะจ้าเนาะ เทคโนโลยีเขาเด่นค่ะ ประเทศนี้ กินไปคุยเพลินไปกับมิสโมใกล้หมดแล้วค่ะ <laughs> มาเด้อค่ะ กินข้าว กินยำวุ้นเส้น ไม่กินข้าวค่ะ กินยำวุ้นเส้น ใส่หมูยอค่ะ ใกล้หมดแล้วค่ะ เพื่อนๆ ฟังจากที่มิสโมเล่าว่าชีวิตการเป็นอยู่ของต่างประเทศเนี่ย เพื่อนๆ ชอบบ่ค่ะ มักบ่ค่ะแบบนี้ แต่มิสโมมักนะคะนะ คือแบบว่า เขาเคารพสิทธิซึ่งกันและกันค่ะ สามีมิสโมว่า สามีมิสโมบอกมิสโมเตือนมิสโมนะคะ ว่าอยู่ประเทศฝรั่งเศส ห้ามชี้นิ้วกับคนนั้นคนนี้ อยู่ในที่สาธารณะห้ามชี้นิ้วค่ะ มันเป็นการเสียมารยาทค่ะ มิสโมมักที่ว่าเขาสอนให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ แซ่บค่ะ เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ เริ่มซี้ดซ้าดแล้ว คันกินบ่เผ็ดก็บ่ขับถ่ายจ้ะอยู่นี่ ต้องกินเผ็ดผสมนำแหน่จ้ะเนาะจ้าเนาะ ว่าอยู่นี่กินชีส ฝรั่งสิมีปัญหาใหญ่เรื่องขับถ่ายเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งสิขับถ่ายยากเนาะค่ะ คนไทยเฮามีบักพริกซอยเนาะค่ะเนาะ บักพริกบักส้ม หมดแล้วค่ะ อันนี้เหลือแต่ซากบักพริกค่ะ อันนี้บ่แม่นบักพริกเผ็ดนะคะเนาะ มันเป็นบักพริกหวานค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยนี่ค่ะ โยเกิร์ต นี่นะคะ อาหารเช้าของมิสโม ก่อนไปทำงาน แต่กินบ่หมดหรอกค่ะ อันนี้มันกล่องใหญ่ แต่แซ่บมากนะคะนะ อร่อยมากค่ะ เปรี้ยวๆ เนี่ยค่ะ อันนี้เรดเบอร์รี่นะคะ รักษาลำไส้ค่ะ <laughs> หายเผ็ดแล้วค่ะ มิสโมต้องขอขอบคุณทุกการรับชมเนาะค่ะเนาะ ซับสไครบ์ของมิสโมก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะคะเนาะ ทุกการรับชม ทุกการติดตาม ให้ความสนใจมิสโมเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ ก็น่ารักมากเลยค่ะ เข้ามารับชมติดตามมากกว่า 3 ถึง 5 นาทีเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้ซับของมิสโมบ่หายไปค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะนะ เข้มข้นมากเลยค่ะ เหมือนไอศกรีมเลย โยเกิร์ตค่ะ กระป๋องนี่มันจักซีซีเนาะนี่เนาะ 500 ค่ะ ครึ่งกิโลกระป๋องนี่ ต่อด้วยน้ำค่ะ กินโค้กค่ะ พร้อมแล้วค่ะ กับมื้อที่สิไปใช้แรงงานค่ะ โอเคค่ะ นี่แหละค่ะ สาเหตุที่เฮ็ดให้มิสโมโตอวบโตอุ่มเนาะค่ะเนาะ <laughs> เฮาก็ต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่เนาะค่ะเนาะ พยายามที่สุดนะคะ อยู่ต่างประเทศนะคะ เพราะว่ามิสโมเป็นวัยในการ วัยใช้แรงงานเนาะค่ะเนาะ มิสโมก็สิกินให้มันครบห้าหมู่ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามของเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ซับสไครบ์ ที่กดไลค์กดแชร์ของมิสโมเข้ามาเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ มิสโมกะสิขอลาไปแล้วค่ะ ไปใช้แรงงานต่อค่ะ มื้อนี้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย